สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอร์หมดเงินนะคะกลับมาพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยค่ะ ก็คือนั่งคุยกันแล้วก็ เอ้ยไม่เคยดูเพลงนี้แต่เคยฟังอยู่นิดๆใน TikTok อะทุกคนมันที่มันทำท่าเนี้ยทำท่าเหมือนทำท่าเนี้ยทุกคนน่าจะรู้เดี๋ยว ก็คือจะมาทำ reaction ของวง
ไอ
ไอ บุ
ไอ
ชื่อเพลงว่าอะไรคะ
ชื่อเพลง
ELEVEN นะคะ ก็เคยฟังกันมาอยู่แล้วแหละผ่าน TikTok เนาะ
ใช่เคยดู TikTok แต่ยังไม่เคยดู MV
แต่เรายังไม่เคยดู MV วันนี้ก็เลยจะมาดู MV กันนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ ไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าค่ะ โอเค เป้ต้องเตรียมแล้วนะท่อนเนี้ย เฮ้ยต้องได้แล้วป่ะเราเห็นท่อนนี้บ่อยมากใน IG เอ้ยใน TikTok
มาแล้ว
เออได้แค่นี้แหละ
ท่อนเดียว
ทั้งเพลงนั่งเต้นได้แค่นี้
อุ้ยน่ารักอะ
น้องเล็กชื่อจำชื่อไม่ได้อะทุกคน
น่ารักมากอะ
โอ้ยวอนยอง
สวยมาก หุ่นแบบดีมากอะ
โอ้โห คนนี้คนญี่ปุ่น
ชื่ออะไรอะ
เออ
น้องเนี่ยเหรอ
คนนั้นคนผมทองลิศ ยูจิน
สูงมากอะดูดิ
โอ้ยวงนี้สูงเยอะจริง
สวยมากอะ
คนนี้น่าจะเป็นพี่ใหญ่
Oh my god
อือหืออย่างกับควีน
สวยมากอะ เพลงดีเนาะ
เออ ถามว่าติดหูไหมมันต้องติดหูอยู่แล้วเพราะเราก็
ถ้ามีติดถูกเราคงแบบ
เออ น้องลิศ
อุ้ยน่ารักอะ
เห็นบ่อยมากผ่าน TikTok แล้วคือโดนน้องตกมาก็คือแบบ
คำพูดคือนี้ก็คือแบบ
ชอบตรงนี้ของน้องที่เป็นยิ้มแมวอ่ะ
ยิ้มแมว เขา
เออ
มันโดนยิงอะ
โอ้โห
โอ้ one two three four five six seven
โอ้ยน้องลิศน่ารักว่ะ ดูดิเห็นไหมยิ้มแมวของน้องอ่ะ เราอาจจะไม่เรียกชื่อทุกคนนะคะ
โอ้
เพราะว่าเราก็ยังจำไม่ได้
เรา ยังจำไม่ค่อยได้อุ้ย สวยมากอ่ะ เป็นเด็กที่แบบมองแล้วแบบมองยังไงก็ได้มองไม่เบื่อ
มองยังไงก็สวยขึ้นเรื่อยๆ
One two three
ชอบหุ่นเนาะ
เนาะคือถ้าเกิดมายืนรวมๆกันคือแบบ
<laughs> เราที่แบบ
เราคือแบบเงยหน้ามอง
<laughs>
ความสวย
ความสวยนี้
ความสวยจริงๆอ่ะ
ความสวยนี้จ้ะ Starship สุดยอด
Starship Entertainment หรอ
เออ Starship เฮ้ยสวยอ่ะ
สวยมากเพลงติดหูมากเพลงดีมากอะ
มันไม่ติดไม่ได้แล้วมาขนาดเนี้ยจะต้องแบบเออ
เออแบบ
เราเฮ้ยคือมันบ่อยจริงๆนะคือแบบแต่ไม่เคยเข้าไปดูจริงๆเออเราก็แบบ
คือแบบเราเลื่อนผ่านแล้วก็ต้องแบบ คือต้องแบบมีบ้างแหละที่กดเข้าแบบ
พอเลื่อนผ่านก็ต้องวางโทรศัพท์แล้วก็ต้องรอ
ใช่ เออใช่ไปเปิดกันเลย
ท่าเนี้ย เห็นบ่อยจนแบบ ก็ยังไม่เคยเข้าไปดูจริงๆพอดูแล้วก็แบบ
ยังไม่เคยดู MV ยังไม่เคยดูนั่น
สวยสวยแบบไม่มีอะไรมากั้นสวยจริงๆสวยจริงสวยจังคือแบบ
สวยมาก แล้วสวยทุกคนเลยนะ
เออแล้วสวยทุกคนเลยอ่ะ น้องนิดน่ารักมากเลยไม่ยิ้มตรงเนี้ย
ยิ้มแมวยิ้มแมว
ยิ้มแมวยิ้มแมว เพลงดีทุกคนน่าจะฟังกันแล้ว
ใช่ทุกคนน่าจะฟังพูดแล้ว
ทุกคนก็น่าจะฟังจะดูกันไปหมดแล้วใช่
ทุกคนน่าจะดู MV ไปหมดแล้ว
เรื่องเพิ่งดูก็ประทับใจแล้วก็ชอบเด็กๆนะคะเพราะว่าสวย ก็สำหรับคลิปนี้พวกเราก็ขอ จบกันไปเพียงเท่านี้นะคะก็ฝาก <laughs> ช่องของเราด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกับเราได้เลยนะคะแล้วก็ฝากกด
ฝากด้วยนะคะ
subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ
อันยอง